สบายดีนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราสิพาเบิ่งอ่า จุดที่เขาเจ้าจะเปิดอ่าเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาสองนะทุกคน อยู่เขตใกล้กับเขตธาตุหลวงเลยทุกคนเนาะ นี่จะเป็นเขตบ้านธาตุหลวง เดี๋ยวเรากายสี่แยกไฟแดงธาตุหลวงนี่ไปนิดนึงก็จะฮอดจุดที่เขาเจ้าจะเปิดเซเว่นสาขาที่สองเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่ง เส้นทางเส้นนี้ถ้าเราไปซื้อไปสอดใส่อ่าขวามิตรภาพเนาะ บรรยากาศยามแลงรถหลาย เบื้องหลังที่เราผ่านมามันจะเป็นอ่า สี่แยกไฟแดงธาตุหลวงทุกคน ตั้งอยู่ระหว่างกลางเนาะระหว่างไอเต็ก ออกไปหาศูนย์การค้าเราเออ ระหว่างกลางธาตุหลวงกับไอเต็กทุกคนที่เขาเจ้าเห็นเนาะข้างหลังที่เราผ่านมานี่จะเป็นเขตธาตุหลวงเนาะ แล้วมุ่งหน้าไปจะไป ไปทางหน้าเรานี่จะไปสอดใส่อ่าเขตศูนย์การค้า ลาวไอเต็กเนาะ อันนี้จะเป็นเขตหมู่บ้านธาตุหลวง เดี๋ยวเรามาเบิ่งจุดที่เขาเจ้าทำเลเนาะ เขตนี้ก็ถือว่าเป็นเขตชุมชนที่ หนาแน่นเนาะเป็นจุดใจกลางของนครหลวงเวียงจันทน์เลยแหละทุกคนในเขตนี้เนาะ ถือว่าเขาเจ้าเลือกอยู่จุดนี้จุดหนึ่งก็ถือว่าเป็น อ่า จุดที่ใหญ่สมควรเนาะเป็นชุมชนที่ใหญ่ เดี๋ยวไปทางหน้านี่อีกนิดนึงก็น่าจะฮอดแล้วเนาะ เป็นเขตบ้านห้องแกทุกคนเนาะ นี่ฮอดแล้วทุกคนเขตที่เขาเจ้าจะตั้งเซเว่นสาขาที่สองเนาะ อยู่ใกล้กับโรงหมอการแพทย์พื้นเมือง อ่า จีนหัวไทยเนาะนี่จุดนี้ทุกคนที่เขาเจ้าจะ สร้าง เซเว่นเนาะ นี่เป็นตึกแบบนี้เนาะ กำลังทาสีทาอย่างจุดนี้ทุกคน เปิดวันที่ สิบหกเดือนสิบสองพันยี่สิบสามนะ เขาเจ้ากำลังปรับปรุง โครงการโครงการก่อสร้าง อืม ประมาณนี้ทุกคนมาอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่ง ด้านใน ประมาณนี้ทุกคนเนาะ ซึ่งเรามาอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งกันประมาณนี้ เป็นเซเว่นสาขาที่สองทุกคน อยู่ตึกเบื้องหลังเรานี่แหละอยู่จุดนี้ก็ถือว่าดีนะทุกคนเป็นจุดทำเลที่ดีเนาะ อยู่ในเขตนี้ก็ถือว่าเป็นชุมชนที่ใหญ่พอสมควรเนาะ ประมาณนี้เลยทุกคน แต่ว่าเซเว่นที่เข้ามาในลาวเฮานี่ เป็นสาขาที่สองที่เพิ่นมาเลือกอยู่นี่ก็ถือว่า สิได้รับผลตอบ รับน้อยหลายเพียงใดก็ลองเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ นี่นี่ก็จะเป็นการร้านอาหารสดเนาะอันนี้เป็นอาหาร ซี พี เนาะ ตัวนี้ก็คือว่าเป็นของไทยคือกันเนาะทุกคน จุดนี้ก็ยังมีตึกเนาะสำนักงานไม่อย่างกับเขาเจ้ากำลังสร้างขึ้นอยู่ด้วยนี่ นี่ เอาสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เนาะทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมทุกคน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปครั้งต่อไปเนาะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าไม่มีไม่อย่างผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย นำบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ เอามาถ่ายมาอัปเดตให้ทุกท่านได้เบิ่ง อ่าการ ที่เขาเจ้ามาเฮ็ดตึก ที่จะเปิดอ่าเซเว่นสาขาที่สองเนาะ อยู่ในเขตบ้านฮ่องแกเนาะ เมือง อ่าไซเสถาเออนี่นี่ทุกคนนี่ก็มีบิ๊กซีนำเนาะ ที่อยู่จุดนี้เนาะ ห่างจากเซเว่นมาก็บ่ได้ไกลนะทุกคนเนาะประมาณกิโลนึงว่านี่ หรือว่า เจ็ดแปดร้อย เมตรนี่แหละ ประมาณนี้ทุกคนเนาะ เอาแล้วพบกันใหม่ทุกคน